วิทยาลัยการอาชีพพล สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ วิสัยทัศน์ของสถานศึกษา มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะ ตามมาตรฐานการศึกษาวิชาชีพ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ตอบสนองต่อความต้องการของสถานประกอบการ และตลาดแรงงาน จัดการเรียนการสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช และประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นสูง หรือ ปวส ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ จนถึงปัจจุบัน ภายใต้การบริหารงานที่มีคุณภาพประกอบด้วย หนึ่ง นายจักรีราชนิน ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพพล สอง ว่าที่ร้อยตรีหญิงวันธิดาวรสุทธิพงศ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร สาม นางวชิราพรเรียงไทยสงฆ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ สี่ นายวรเชษฐ์วรสุทธิพงศ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา ห้า นางสาวนายนากิ่งคำ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ บุคลากรที่มีคุณภาพประกอบด้วย ผู้บริหาร ห้า คน ข้าราชการ ยี่สิบ คน พนักงานราชการ สิบห้า คน ครูพิเศษ เก้า คน เจ้าหน้าที่ สิบเจ็ด คน แม่บ้านนักการพนักงานขับรถ เก้า คน รวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบห้า คน วิทยาลัยการอาชีพพล มุ่งผลิตและพัฒนากำลังคน ให้มีความเป็นเลิศทางด้านวิชาชีพ โดยจัดให้มีหลักสูตรการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย เพื่อให้สอดรับกับความต้องการของตลาดแรงงาน หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส ประกอบไปด้วย สิบ สาขาวิชาดังนี้ หนึ่ง ระดับ ปวช สาขาวิชาช่างยนต์ ระดับ ปวส สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล สอง ระดับ ปวช สาขาวิชายานยนต์ไฟฟ้า ระดับ ปวส สาขาวิชาเทคนิคยานยนต์ไฟฟ้า สาม ระดับ ปวช สาขาวิชาช่างกลโรงงาน ระดับ ปวส สาขาวิชาเทคนิคการผลิต สี่ ระดับ ปวช สาขาวิชาช่างไฟฟ้า ระดับ ปวส สาขาวิชาไฟฟ้า ห้า ระดับ ปวช สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ ระดับ ปวส สาขาวิชาเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ หก ระดับ ปวช สาขาวิชาการบัญชี ระดับ ปวส สาขาวิชาการบัญชี เจ็ด ระดับ ปวช สาขาวิชาการตลาด ระดับ ปวส สาขาวิชาการตลาด แปด ระดับ ปวช สาขาวิชาธุรกิจค้าปลีก ระดับ ปวส สาขาวิชาการจัดการธุรกิจค้าปลีก เก้า ระดับปวช สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล ระดับปวส สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สิบ ระดับปวช สาขาวิชาการโรงแรม ระดับปวส สาขาวิชาการโรงแรม การจัดการเรียนการสอนหลักสูตรระยะสั้น อาทิเช่น หลักสูตรงานประดิษฐ์ของชำร่วยและของที่ระลึก หลักสูตรงานพื้นฐานไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ หลักสูตรงานบริการรถจักรยานยนต์ นอกจากการจัดการเรียนการสอนเป็นสิ่งสำคัญแล้ว วิทยาลัยการอาชีพพล ได้จัดกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น การแข่งขันทักษะวิชาการ การแข่งขันทักษะวิชาชีพ กิจกรรมองค์การวิชาชีพ กิจกรรมลูกเสือวิสามัญ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา การแข่งขันรถประหยัดพลังงาน การแข่งขันประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นผลงานของนักเรียนนักศึกษา ร่วมกับผู้บริหารคณะครู จนได้รับรางวัลทั้งในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และระดับชาติ อาทิเช่น รางวัลระดับชาติ การแข่งขันทักษะวิชาชีพ สาขาวิชาการโรงแรม ทักษะการผสมเครื่องดื่ม ประเภท คลาสสิกบาร์เทนเดอร์ รางวัลระดับชาติ การแข่งขันทักษะวิชาชีพ ทักษะงานเครื่องยนต์แก๊สโซลีน รางวัลระดับชาติ การแข่งขันประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ การประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ผลงานเครื่องฝานกล้วยฉาบ เครื่องกรอกข้าวพลังงานแสงอาทิตย์ เครื่องคัดข้าวเปลือกพลังงานแสงอาทิตย์ เครื่องช่วยฝึกหัดเดิน การแข่งขันทักษะวิชาชีพการโรงแรม การแข่งขันทักษะการบริการอาหารและเครื่องดื่ม การประกวดดนตรีไทยประเภทขิมสาย การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทชาย การแข่งขันประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลชนะเลิศเครื่องฟักไข่ตั๊กแตนปาทังก้า รางวัลชนะเลิศเครื่องคัดและกรอกข้าวพลังงานแสงอาทิตย์ รางวัลชมเชยจักรยานไฟฟ้ากายภาพบำบัด รางวัลระดับจังหวัด การแข่งขันทักษะวิชาชีพและทักษะพื้นฐาน รางวัลชนะเลิศทักษะออกแบบและเขียนแบบเครื่องกลด้วยคอมพิวเตอร์ รางวัลชนะเลิศทักษะงานจักรยานยนต์ไฟฟ้า รางวัลชนะเลิศการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทหญิง จะเห็นได้ว่าวิทยาลัยการอาชีพพล มุ่งเน้นยกระดับคุณภาพการศึกษา พัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศทางด้านวิชาชีพ ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนดี เป็นคนเก่ง มีงานทำ อยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข ดังปรัชญาวิทยาลัยการอาชีพพลที่ว่า ความรู้ดี ฝีมือเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม ค้ำจุนสังคม